สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นะครับผม เรามาดูการ ใส่ขี้วัวนะครับ ในการปลูกกระเทียมเนาะ ปลูกกระเทียมไปกินเองครับพี่น้อง นี่ครับ เราต้องใส่พวก ขี้วัวให้มันด้วยเนาะ เพื่อการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ แต่ต้องเป็นขี้วัวแห้งนะครับ อย่าไปใช้ขี้วัวเปียกเนาะต้องให้แห้งอย่างนี้เลยนะครับ พี่น้อง เชื้อราจะได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันจะตากมาเรียบร้อยครับ จนแห้งนะครับเนี่ย แห้งสนิทเลยครับ แล้วก็เหยาะเข้าไปอย่างนี้ครับ ปิดรูมาเลยนะพี่น้อง นี่ครับ ปิดรูมาเลยครับ นี่ ก็ใส่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะทุกหลุมทุกหลุมทุกหลุมครับ เวลาเขาเกิดมาก็จะได้กินเลยเนาะ จะได้กินพวก อินทรีย์นี่เข้าไปเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็ปิดทุกรูอย่างนี้เลยครับ ปิดไปเรื่อยๆอย่างนี้ทุกรูทุกรูนะครับ พวกนี้มันจะเวลามันได้น้ำมันก็จะอมน้ำไว้นะครับ สามารถที่จะ กินได้ตลอดเนาะ พืชผักมันก็จะดูดกิน น้ำที่มันสะสมที่มันเก็บไว้กับขี้วัวนี่ครับ มันจะให้ระเหยช้าเนาะ ขี้วัวเปียกแทบไม่ดีนะครับเนาะเสียหายครับเพราะมันจะร้อนนะครับ มันจะทำให้ มีเชื้อราที่หลงเหลือแล้วมันจะร้อนทำให้ พืชของเราเหลืองนะครับ เหลืองแล้วก็ไม่สวยเนาะไม่ดี ไม่งามตานะครับ แล้วก็เกิดโรคเลยทีนี้ อันนี้ก็ จะทำให้เวลาได้น้ำปุ๊บมันจะอมน้ำไปเลยพวกเนี้ย เก็บน้ำไว้นั่นแหละ พืชก็สามารถเอารากออกมากินได้เลยนะครับ ทำอีกทีบางทีมันก็ว่าไปแล้วมันก็ไม่ยากนะ แต่คนถ้าไม่เข้าใจก็จะว่ามันยากมันช้ามันอะไรต่างๆแต่ถ้าเรา รู้วิธีรู้ การอะไรของมันแล้วก็มันก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดทำเคมีมันไวจริงเนาะ แต่ผลเสียของมันระยะยาวมันไม่รู้จะผลเสียต่อร่างกายเรายังไงนะครับ มันก็อาจจะไม่เหมาะเนาะ อาจจะไม่เหมาะกับ ร่างกายมนุษย์ก็ได้นะครับ เรื่องเคมีเนาะ อินทรีย์นี่เราทำเราอยู่กันมาปู่ย่าตายายเขาก็ไม่ค่อยมีโรคมีภัย แต่เดี๋ยวนี้ คนก็เป็นโรคเป็นภัยกันเยอะเนาะ เพราะว่าเรา ชอบความว่องไวนะครับ ก็เลยรับสารพวกนี้ไปเนาะ อันนี้เราก็ทำมากินเองครับ เพราะมันกินทุกมื้อนะครับหอมกระเทียม กินทุกมื้อถ้าเกิดมียาอยู่ในนั้นตลอดเราก็รับยาทุกมื้อเหมือนกันเนาะ มันก็จะทำให้ร่างกายเราไม่ดี อันนี้เอาหัวลงก่อน ปลายขึ้น <laughs> ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะจนจบแล้วก็เอาฟางมาใส่แล้วก็รดน้ำ แล้วเขาก็จะเริ่ม เกิดแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มปีๆมานิดๆแล้วเนาะ โอเคครับพี่น้องฝากพี่น้องไว้แค่นี้แหละครับผมเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะ ขอบคุณพี่น้องมากนะครับที่เข้ามาชมจนจบคลิปนะครับผม วันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ